สวัสดีครับ พบกับ Aksorn on Learn นะครับในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .ห้า กับคุณครูโอ๊ตนะครับ นักเรียนอย่าลืมหยิบหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .ห้า ของอักษรมานะครับ คาบนี้ครูโอ๊ตจะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยครับ คาบนี้ครูโอ๊ตจะพานักเรียนไปสรุปและทำแบบทดสอบเรื่องการอ่านออกเสียงคำในภาษาไทย นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับ การอ่านออกเสียงคำในภาษาไทย เรามาท่องกาบยานีสิบเอ็ดตามกันเลยนะครับ ออกเสียงคำของไทย จงจำไว้วิธีการ ฝึกอ่านให้ชำนาญ จะเชี่ยวชาญการพูดจา นักเรียนลองท่องทวนตามครูอีกครั้งนะครับ ออกเสียงคำของไทย จงจำไว้วิธีการ ฝึกอ่านให้ชำนาญ จะเชี่ยวชาญการพูดจา เราไปดูกันเลยนะครับว่า แล้วการอ่านออกเสียงคำในภาษาไทยเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะเข้าไปสู่หัวข้อ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ เกี่ยวกับสุภาษิตสอนหญิงนั่นเอง บทนี้นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับ เรามาฝึกอ่านเพื่อเป็นการทบทวนสักหนึ่งบทนะครับ มาดูกันเลยครับ มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อย กินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน เป็นไงบ้างครับ ในบทที่เราทดสอบอ่านกันไปนี้ มีอักษรควบและอักษรนำให้นักเรียนได้ฝึกนะครับ ต่อไปเนี่ยครูโอ๊ตก็ต้องให้นักเรียนเนี่ยเป็นการบ้าน ไปฝึกทบทวน ไปฝึกอ่านออกเสียง เราจะได้อ่านได้ชำนาญขึ้น ต่อไปเราไปทบทวนกันนะครับว่าการอ่านออกเสียงอักษรนำอักษรควบคำที่มีการัน อักษรย่อและเครื่องหมายวรรคตอน เราเนี่ยมีวิธีการอ่านอย่างไรกันบ้าง ทบทวนอย่างกระชับนะครับ เราไปดูที่เรื่องที่หนึ่งกันเลยครับ การอ่านออกเสียงคำที่มีอักษรนำเรามาดูเลยครับ อักษรนำคืออะไรนะครับอักษรนำก็คือพยัญชนะสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์พยัญชนะตัวหน้าเราจะอ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงเท่านั้นเห็นไหมครับเสียงอะจะอ่านแค่กึ่งเสียงเท่านั้นพยัญชนะตัวหลังอ่านออกเสียงตามสระที่ผสมและอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวหน้ายกตัวอย่างเช่นนะครับ ขยับ เราไม่อ่านว่าขยับใช่ไหมครับแต่เราจะอ่านว่าขยับเราจะอ่านพยางค์หน้าแค่ กึ่งเสียงอะเท่านั้นเราจะไม่อ่านเสียงเต็มนะครับไม่มีใครอ่านว่าสนาม ตลาดขนมเราจะอ่านว่าขนม ตลาด สนามขยับ ฉลามสนุกใช่ไหมครับนี่คือวิธีการอ่านอักษรนำนะครับ ต่อไปครับ คือการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำเราไปดูกันเลยครับว่าคำควบกล้ำคืออะไร คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะที่ควบหรือกล้ำ กับตัวรอเรือลอลิงวอแหวน ออกเสียงควบหรือกล้ำเป็นสระเดียวกัน คำควบกล้ำมีสองชนิดจำได้ใช่ไหมครับคือควบแท้และควบไม่แท้นั่นเองนะครับเรามาทบทวนคำควบแท้กันก่อนนะครับ คำควบแท้ก็คือคำที่อักษรควบเนี่ยออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวเป็นไงครับ พร้อมกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับพยัญชนะต้นที่ควบกับรอเรือ พร้อมเพราะ ใครกรองครองแครงครุขระเป็นต้นนะครับหรือพยัญชนะต้นที่ควบกับลอลิงเช่นกลบเกลื่อน เกลี้ยกล่อม เกลียวคลื่นนะครับเกลียวคลื่นนะครับออกเสียงลอลิงนะครับ เคลื่อนคล้อย เป็นต้นนะครับและพยัญชนะควบแท้สุดท้ายนะครับพยัญชนะต้นควบกับวอแหวนเช่นกวาดถ้าเราไม่อ่านออกเสียงควบวอแหวนเราจะอ่านคำนี้ว่ากาดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านออกเสียงควบ เป็นกวาด กว่าแกว่งไกว ขวาง ขวิด ขวัญ แขวน ควันเป็นต้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างคำควบแท้กันเลยดีกว่าครับ ลองสักหนึ่งบทนะครับหนึ่งบทแรกฝึกอ่านกันนะครับ ชมไพรสะพรั่งพรึกล้วนพันลึกและเพลิดเพลิน ใครคลามาแนวเนินยนยูงย่างช่างเพลิดเพลา นะครับเห็นไหมครับตัวอักษรที่ทำตัวหนาเอาไว้อันนี้แหละครับคือคำควบแท้ใช่ไหมครับมีทั้งควบที่เป็น ควบรอเรือใช่ไหมครับเช่นไพร พฤกษ์ สะพรั่งใช่ไหมครับและมีควบกล้ำที่เป็นลอลิงเช่นเพลิดเพลินใคลคลาใช่ไหมครับนักเรียนลองไปฝึกอ่านออกเสียงต่อจากครูกันนะครับ เรามาดูคำควบกล้ำต่อไปกันดีกว่าครับคือควบไม่แท้นั่นเองเอ๊ะแล้วควบไม่แท้เนี่ยต่างจากควบแท้ยังไงเราไปดูกันเลยครับ คำควบไม่แท้ได้แก่คำที่มีพยัญชนะจอจานสอโซ่ทอทหารสอสลาสอเสือ ควบกับตัวรอเรือ นะครับ ผสมสระเดียวกันแต่เวลาอ่านออกเสียงเนี่ยครับเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือ แต่จะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียว หรือออกเสียงเป็นพยัญชนะอื่นอย่างไรเราไปดูกันดีกว่านะครับ คำควบแท้ที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าได้แก่จอจานสอโซ่สอสลาและสอเสือที่ควบกับรอเรือเช่นคำว่าอะไรบ้างครับเราไปดูกันเลยครับ คำว่า จริง เราไม่ได้อ่านว่า จริงถูกไหมครับเราไม่อ่านออกเสียงรอเรือแต่เราจะอ่านออกเสียงว่าจริง อ่านออกเสียงพยัญชนะจอจานเพียงตัวเดียวหรือคำว่าไซ เราไม่อ่านว่าสไลเราไม่มีเสียงรอเรือใช่ไหมครับเพราะเป็นควบไม่แท้มีพยัญชนะต้นสองตัวก็จริงแต่เวลาอ่านออกเสียงเราอ่านออกเสียงแค่หนึ่งนั่นเอง เศร้าสร้อย สี ศรัทธาเสริมสร้างสะ สงเป็นต้นนะครับ เอเมื่อเมื่อกี้เนี่ย ครูบอกว่าอะไรนะครับมีคำที่ออกเสียงเป็นพยัญชนะอื่น เอ๊ควบไม่แท้ที่ออกเสียงเป็นพยัญชนะอื่นนักเรียนทราบใช่ไหมครับก็คือคำควบไม่แท้ ที่พยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นทอทหาร ควบกับรอเรือ แต่อ่านออกเสียงเป็น ซอโซ่นักเรียนลองท่องดูสิครับมีคำว่าอะไรกันบ้างซ้ำไซแทรกสุดโทมทรายเห็นไหมครับเราไม่ได้อ่านออกเสียงเป็นทอรอ เหมือนกับคำควบแท้เช่นอินทราจันทรานิทราอันนั้นเป็นควบแท้ใช่ไหมครับเพราะเราอ่านออกเสียงทั้งทอทหารและรอเรือ ต่อไปครับเราไปดูตัวอย่างคำควบไม่แท้กันดีกว่าครับ หนึ่งบทนะครับช่วยกันอ่าน จริงไซสร้างทรัพย์สิน นกออกบินอินทรีใหญ่ ขนทรายไว้ต้นไทรร่วมปราศัยทราบศรัทธา เก่งมากครับ ต่อไปเรามาดู การอ่านคำที่มีตัวการันกันดีกว่านะครับ เรื่องนี้ครูโอ๊ตจะทบทวนสั้นๆแบบกระชับนะครับก็คือเรื่องคำว่าตัวการันและเครื่องหมายทัณฑฆาต นักเรียนยังเข้าใจอยู่ใช่ไหมครับหรือลืมไปแล้วเรามาทบทวนกันครับว่าตัวการันคืออะไรนะครับ ตัวการันเนี่ยหมายถึงตัวอักษรเห็นไหมครับ ลองไปดูนะครับครูจะเน้นคำว่าตัวอักษรเอาไว้ตัวอักษรที่มีอะไรครับที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวการันไม่ใช่เครื่องหมายทัณฑฆาตอย่างที่นักเรียนหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ ตัวการันต้องเป็นพยัญชนะที่เราไม่ออกเสียง นะครับเช่นคำว่าสุข เห็นไหมครับคำว่าสุข สอสลาสระอุกอไก่รอเรือและเครื่องหมาย ทัณฑฆาต เราไม่ได้อ่านว่าสุกระถูกไหมครับเราอ่านว่าสุขเพราะฉะนั้นรอเรือไม่ออกเสียงนี่แหละครับ ตัวการันส่วนเครื่องหมายที่อยู่บนรอเรือเราเรียกว่าทัณฑฆาตครับ นักเรียนลองไปฝึกดูนะครับว่าตัวการันในคำหลายๆคำเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นคำว่าวันจันทร์คำว่าจันทร์เอ๊ะตัวการันมีกี่ตัวครับ มีสองตัวก็คือทอทหารและรอเรือถูกไหมครับเราไม่ได้อ่านว่าวันจันทรา ใช่ไหมครับเราอ่านว่าวันจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงคือตัวการันครับส่วนเครื่องหมายเนี่ยเรียกว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตเก่งมากครับเราไปดูตัวอย่างคำที่มีตัวการันกันดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ มีพี่การันใช่ไหมครับ เอ๊หรือเรียกว่าทัณฑฆาตพี่ทัณฑฆาตนะครับที่มุมขวาเนี่ยมีพี่ทัณฑฆาตสีส้มเนี่ยยืนโบกมือให้น้องๆอยู่นี่แหละครับพี่ทัณฑฆาตไม่ใช่พี่การันนะครับเพราะการันคือ พยัญชนะที่เราไม่ออกเสียง ส่วนทัณฑฆาตคือเครื่องหมายนั่นเอง เก่งมากครับเราไปดูตัวอย่างคำกันดีกว่านะครับว่ามีคำว่าอะไรกันบ้างมีทั้งคำที่ง่ายและคำที่ยากผสมกันไปนะครับ กรรมพันธุ์ ครองราชย์ คฤหัสถ์ คอนเสิร์ตโจทย์เลข ประสบการณ์ปาฏิหาริย์เปรมปรีนะครับเห็นไหมครับคำเหล่านี้คือคำที่มีตัวการันและเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่นั่นเองนะครับนักเรียนต้องไปฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกท่องนะครับจะได้จำได้ต่อไปครับเราไปดูเรื่องการอ่านอักษรย่อกันดีกว่าครับ อักษรย่อคืออะไรนะครับอักษรย่อก็คือตัวอักษรที่เราใช้เขียนย่อคำนั่นเองหรือข้อความให้สั้นลง เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเขียน โดยเขียนเครื่องหมายมหัพภาคหรือจุดนั่นเองนะครับกำกับไว้ท้ายอักษรย่อ ส่วนการออกเสียงอักษรย่อนั้นต้องอ่านคำเต็มเท่านั้นเห็นไหมครับพี่นกฮูกเนี่ยย้ำกับเราแล้วว่า เขียนเนี่ยเราใช้ระบบย่อได้ก็คือใช้เครื่องหมายมหัพภาคจุดลงไปที่หลังอักษรตัวนั้นแต่เวลานักเรียนอ่านนักเรียนจะต้องอ่านเป็นคำเต็มเท่านั้น เดี๋ยวครูลองให้นักเรียนดูตัวอย่างดีกว่านะครับว่า เอ๊ คำเหล่านี้เนี่ยย่อมาจากอะไรกันบ้าง นะครับทางซ้ายเห็นไหมครับ พอ พานนะครับพอพานจุดย่อยักษ์จุด ย่อมาจากเดือนพฤศจิกายน นะครับเวลาอ่านเราต้องอ่านเป็นคำเต็มแต่เวลาเขียนเนี่ยนักเรียนสามารถใช้อักษรย่อได้เพื่อกระชับนั่นเองนะครับหรือจะเป็นรอเรือสอสลาจุดคำนี้อ่านว่ารองศาสตราจารย์คำนี้นะครับจะอ่านผิดกันเยอะนะครับไม่อ่านว่ารองศาสตราศาสตราจารย์ไม่ไม่ต้องอ่านเป็นสองพยางค์นะครับให้อ่านควบไปเลยเป็น รองศาสตราจารย์นะครับรองศาสตราจารย์นะครับ หรือสอเสือจุดวอแหวนจุดก็ย่อมาจากสมาชิกวุฒิสภา นั่นเองครับหรือจะเป็นตัวย่อที่มีสามอักษรหรือสามพยัญชนะเช่น คอควายรอเรือมอม้าจุดก็ย่อมาจากคณะรัฐมนตรีนั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ และสุดท้ายครับคือการอ่านคำหรือข้อความที่มีเครื่องหมายวรรคตอน นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับว่ามีเครื่องหมายวรรคตอนอะไรบ้าง เรามาดูที่ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับการอ่านคำหรือข้อความที่มีเครื่องหมายวงเล็บ นะครับเครื่องหมายวงเล็บ นะครับครูทำตัวไฮไลท์สีเหลืองไว้ให้นะครับเครื่องหมายวงเล็บเนี่ย ให้อ่านว่าวงเล็บเปิดก่อนนะครับแล้วค่อยวงเล็บปิดในข้อความนั้นยกตัวอย่างเช่นพระสุนทรโวหารวงเล็บเปิดผู้ วงเล็บปิดอันนี้คือระบบการอ่านวงเล็บนะครับ ต่อไป เครื่องหมายที่สองเราเรียกว่าเครื่องหมายอัญประกาศนั่นเองนะครับจะมีลักษณะ ที่เราเรียกกันว่าเครื่องหมายคำพูดนั่นเองนะครับ ให้อ่านว่าในเครื่องหมายคำพูดนะครับให้อ่านว่าในเครื่องหมายคำพูดนะครับเราก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับต่อไปครับ เรามาดูเครื่องหมายที่สามกันเลยดีกว่า เครื่องหมายที่สามนักเรียนคงคุ้นคำนี้มากใช่ไหมครับคือเครื่องหมายยมก หรือเราเรียกว่าไม้ยมกนั่นเองนะครับคำว่ายมกะตัวนี้เนี่ยแปลว่าทั้งคู่นั่นเองนะครับแปลว่าคู่แปลว่าสองใช่ไหมครับคู่ก็คือมีสองนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องหมายยมกหรือเครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยก็คือใช้อ่านซ้ำคำหรือซ้ำวลีนั่นเองนะครับเช่นเด็กๆนะครับสุนัขตัวเล็กๆนะครับเราก็มีการอ่านนะครับที่ค่อนข้างจะมีรูปแบบเฉพาะนะครับยกตัวอย่างเช่นแต่ละวันแต่ละวันเราจะไม่อ่านว่าแต่ละวันวันหรือแต่ละวันละวันอย่างนี้นะครับเรามีระบบการอ่านที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนต้องไปฝึกฝนนะครับเรื่องของการอ่านเครื่องหมายยมกหรือไม้ยมกนั่นเองต่อไปนะครับเครื่องหมายที่สี่เครื่องหมายปยานน้อย เครื่องหมายปยานน้อยจะมีลักษณะ เอ่อเป็นคล้ายๆกับปยานใหญ่ที่เราเข้าใจใช่ไหมครับแต่นี่เรียกว่าปยานน้อยปยานน้อยเนี่ยใช้ทำอะไรนะครับใช้ละคำนั่นเองนะครับใช้ละคำโดยจะละส่วนท้ายเอาไว้เราจะเห็นเครื่องหมายปยานน้อยในชื่อจังหวัดหนึ่งนะครับก็คือ กรุงเทพแล้วเราก็ไปยานน้อยใส่ลงไปข้างหลังนั่นเองใช่ไหมครับก็มาจากกรุงเทพมหานครเป็นการละคำว่ามหานครให้อยู่ในรูปปยานน้อยนั่นเองนะครับ และเครื่องหมายสุดท้ายนะครับ คือเครื่องหมายไปยานใหญ่ กับเครื่องหมายจุดไข่ปลานั่นเองเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเอ๊เครื่องหมายไปยานใหญ่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เครื่องหมายไปยานใหญ่เนี่ยก็คือใช้ละ หรือและอื่นๆคำว่าและอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นเช่นเวลาเราบอกว่าฉันชอบกินผลไม้หลายชนิดนะครับ ทุเรียนมังคุดลองกองนะครับแต่ว่ามีอีกเยอะเลยเราไม่สามารถบอกหมด นักเรียนก็สามารถใช้ไปยานใหญ่เนี่ยแทนได้นะครับเป็นการละนะครับหรือเป็นการบอกว่าและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่เราเนี่ยยังชอบอยู่นั่นเองนะครับและเครื่องหมายสุดท้ายคือเครื่องหมายไข่ปลาหรือเครื่องหมายจุดไข่ปลานั่นเองนะครับเป็นลักษณะจุดจุดจุดสามจุดนั่นเองนะครับ เมื่ออ่านงานเขียนที่มีเครื่องหมายไข่ปลาหรือจุดไข่ปลาควรหยุด เล็กน้อยนะครับแล้วจึงอ่านว่าละละละนะครับเห็นไหมครับเป็นวิธีการอ่านจุดไข่ปลานั่นเองนะครับต่อไปเรามาลอง ทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าไหมครับ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ คำในข้อใดเป็นคำที่มีอักษรนำ จำได้ไหมครับอักษรนำคือการอ่านหรือเขียนอย่างมีหอนำนั่นเอง แต่ถ้าเป็นอักษรนำสองพยางค์เราจะอ่านพยางค์หน้าเป็นอะกึ่งเสียง สนามขนมตลาด ใช่ไหมครับ ข้อนี้ถามว่าคำในข้อใดเป็นคำที่มีอักษรนำครับ นักเรียนช่วยครูตอบได้ไหมครับ สรรพคุณมโนทัศน์วรรณยุกต์และขนบธรรมเนียม เห็นไหมครับมีคำไหนไหมครับที่ครูอ่านออกเสียงเป็นหอนำสรรพคุณ มโนทัศน์วรรณยุกต์ และขนบธรรมเนียม เห็นไหมครับคำว่าขนบธรรมเนียมใช่ไหมครับไม่ได้อ่านว่าขนบธรรมเนียม ถ้าขนบธรรมเนียมเนี่ยคือการอ่านแบบปกติแต่นี่เราอ่านว่าขนบหอนอโอบอนบเป็นขนบเป็น อักษรนำนั่นเองแต่เราจะไม่อ่านว่าขนบเราอ่านว่าขนบเห็นไหมครับเราอ่านเสียงอะข้างหน้าแค่กึ่งเสียงเท่านั้น ต่อไปครับเราไปดูข้อที่สองกันดีกว่า ข้อที่สองนักเรียนช่วยครูตอบได้ไหมครับว่า ประโยคใดมีคำควบแท้ ประโยคใดมีคำควบแท้คำควบแท้เนี่ยครูได้ทบทวนไปแล้วใช่ไหมครับว่า มีพยัญชนะสองตัว และอ่านออกเสียงควบทั้งสองตัว นะครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับว่าตอบข้อไหนดีครับ อันที่จริงแล้วเธอนั่นแหละคือขโมย ฉันจะยกทรัพย์สินที่มีอยู่ให้กับเธอ หัวหน้าทราบเรื่องราว ของมารุตแล้ว เขาประสบอุบัติเหตุจนเป็นเจ้าชายนิทรา ถ้านักเรียนได้ฟังครูเมื่อสักครู่นี้ที่ครูทบทวนนะครับ ครูเนี่ยได้พูดคำนี้ออกมาแล้ว นักเรียนตอบข้อไหนดีครับระหว่างกอไก่ขอไข่ขอควายและงองู ให้นักเรียนอ่านโจทย์ด้วยตัวเองอีกสักครั้งนะครับ แล้วตอบครูพร้อมกันว่าตอบข้อ งองูถูกต้องครับ งองูเนี่ยมีคำควบแท้ผสมอยู่คำว่าอะไรครับ ประถูกไหมครับประสบประเป็นควบกับรอเรือและคำว่า นิทราเห็นไหมครับนิทราคำนี้ไม่ได้อ่านว่านิทราแต่อ่านออกเสียงว่านิทราเป็นควบแท้นะครับคือทอทหารกับรอเรือเนี่ยมีได้ทั้งควบแท้และควบไม่แท้ถ้าควบไม่แท้เราจะอ่านออกเสียงเป็นพยัญชนะอื่นเช่น ซามไซแทรก สุดโทมอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ใช่ไหมครับ เก่งมากนะครับส่วนทอรอที่เป็นควบแท้ก็มีอินทราก็คือพระอินทร์นั่นเองนะครับจันทรานะครับพระจันทร์ใช่ไหมครับแล้วก็เจ้าชายนิทรานั่นเองนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ จากข้อความที่กำหนดสามารถเขียนเป็นอักษรย่อได้กี่คำ นักเรียนลองมาดูข้อความในกรอบข้างบนนะครับ หนังสือพิมพ์ Daily Mail ฉบับประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอ๊ในข้อความนี้เนี่ยสามารถเขียนเป็นอักษรย่อเนี่ย ได้กี่คำครับ อ่าเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ คำที่หนึ่งที่สามารถเขียนเป็นอักษรย่อได้คือคำว่าอะไรครับ คำว่า หนังสือพิมพ์ใช่ไหมครับ คำที่สองล่ะครับ เดือนต่างๆเราสามารถเขียนด้วยระบบอักษรย่อได้นะครับ และคำว่า พุทธศักราช แปลว่ามีสามคำที่นักเรียนสามารถเขียนเป็นอักษรย่อได้ คำถามต่อไปครับ แล้วถ้าเขียนเป็นอักษรย่อเนี่ยนักเรียนจะเขียนเป็นอักษรย่อได้อย่างไรบ้างนะครับเรามาดูคำที่หนึ่งนะครับ หนังสือพิมพ์ เราจะย่อเป็น น ส พแล้วตามด้วย มหัพภาคหรือจุดนั่นเองนะครับ เอ แล้วธันวาคมล่ะ ถ้านักเรียนย่อเนี่ยนักเรียนต้องย่อด้วยทอทง จุด แล้วขอควายจุดนะครับ เช่นเดียวกันครับพุทธศักราช ก็มาจากพอพานจุดและสอสลา จุดนั่นเองนะครับ ตอบขอไข่ครับ สามารถเขียนเป็นอักษรย่อได้สามคำคือคำว่าหนังสือพิมพ์ธันวาคมและพุทธศักราชนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ครูโอ๊ตก็อยากให้นักเรียนเนี่ยไปอ่านหนังสือทบทวนและลองทำแบบฝึกหัดที่อยู่ท้ายบทเรียนดูนะครับ เพื่อจะได้ชำนาญมากขึ้น สำหรับคาบนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education